คลิปนี้นะคะท่านขอออกมาเตือนภัยสรุป 5 จุดสังเกตนะคะการลงทุนต้องสงสัยเข้าข่ายหลอกลวงเป็นวิธีการสังเกตแชร์ลูกโซ่นะคะท่านสรุปให้เลยในคลิปนี้นะคะไม่ว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนมันก็จะไม่หลุด 5 ข้อที่ท่านทำมาฝากกันนะเพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบนะคะเราจะได้ไม่โดนหลอกค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันอีกแล้วนะคะในช่อง Than Money Trick นะคลิปนี้นะคะทันจะมารวบรวมจุดสังเกตที่เราจะดูการลงทุนที่มีแนวโน้มเป็นแชร์ลูกโซ่การลงทุนที่อันตรายนะคะทำให้เรามีโอกาสสูญเสียเงินทั้งหมดนะคะในบัญชีหรือว่าที่เรานำไปลงทุนเนี่ยสูญเสียไปได้เลยนะทันรวบรวมข้อมูลมาให้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้การลงทุนมีหลากหลายแบบนะแล้วก็กลโกงที่เขานำมาหลอกเราก็มีมากมายหลายประเภททำให้บางทีเนี่ยหลายคนตามไม่ทันนะคะแต่วันนี้ทันมั่นใจว่าถ้าใครฟังจนจบนะเราจะแยกแยะเป็นนะคะว่าอะไรเป็นการลงทุนที่ถูกต้องอะไรเป็นแชร์ลูกโซ่นะก่อนที่จะไปฟังใครชื่นชอบคลิปวันนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ติดตามนะคะช่อง Than Money Trick เอาไว้นะแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะทันสรุปมาให้ทั้งหมดมี 5 จุดสังเกตนะคะมาเริ่มกันที่จุดสังเกตแรกกันก่อนค่ะจุดแรกนะคะก็คือมีการการันตีผลตอบแทนนะกล่าวอ้างทำนองว่าไปลงทุนกับเขาเนี่ยความเสี่ยงต่ำนะคะแต่ว่าได้ผลตอบแทนที่สูงในระยะเวลาสั้นๆนะคะต้องขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยว่าเขาจะเอาผลตอบแทนที่สูงมาล่อลวงเราแล้วก็ระยะเวลาเนี่ยจะสั้นๆนะด้วยอัตราผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะคะแล้วก็ล่อลวงด้วยการบอกว่าเราเนี่ยจะได้รับผลตอบแทนเป็นรายวันนะคะเป็นรายสัปดาห์หรือว่าได้รับทุกเดือนแบบเท่าๆกันนะคะและที่สำคัญก็คือมีการการันตีนะคะการันตีผลตอบแทนค่ะตรงนี้นะคะท่านอยากให้เพื่อนๆจำคำนี้ไว้ว่าความเสี่ยงต่ำเนี่ยผลตอบแทนก็ต่ำได้น้อยอันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะความเสี่ยงสูงเนี่ยเราก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้นและเราก็มีโอกาสขาดทุนเงินต้นได้เหมือนกันนะตรงนี้ให้นึกภาพการซื้อหุ้นนะคะหรือว่าการซื้อกองทุนรวมต่างประเทศที่มีความเสี่ยงสูงๆเห็นไหมคะบางโอกาสที่ตลาดติดลบเงินต้นเราก็ติดลบไปด้วยถูกไหมคะอันเนี้ยที่จะเน้นย้ำให้เพื่อนๆเข้าใจก็คือผลตอบแทนกับความเสี่ยงเนี่ยเป็นสิ่งที่มาคู่กันค่ะแต่การลงทุนนะคะที่จะมาเอาเงินในกระเป๋าของเราแล้วก็เหมือนเป็นแชร์ลูกโซ่นะเขาก็จะโปรโมทนะหรือว่านำเสนอว่าเป็นการลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยงเลยนะคะก็คือความเสี่ยงต่ำแต่ว่าผลตอบแทนเนี่ยสูงลิ่วเลยนะเป็นประมาณ 20-30% นะคะหรือว่าเป็น 100% ก็มีค่ะตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็จะต้องระวังให้ดีนะโดยเฉพาะมีผลตอบแทนแบบแน่นอนนะคะเสี่ยงสูงแต่ดันมีผลตอบแทนแบบแน่นอนอันนี้ก็คือขัดแย้งกันแล้วนะยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีการบอกว่าถ้าเราเนี่ยลงเงินกับเขา 10,000 บาทนะคะเราก็จะได้คืนเดือนละ 3,000 ได้ไปเรื่อยๆถือว่าเป็น 30% ของเงินต้นอะไรแบบนี้นะคะเอาคำว่าการคืนทุนเนี่ยมาเป็นตัวล่อทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราลง 10,000 แต่เราได้ 3,000 เดี๋ยว 3 เดือนนิดๆเราก็คุ้มทุนแล้วอะไรประมาณแบบนี้นะคะถ้าการลงทุนจริงๆที่เป็นการลงทุนความเสี่ยงสูงของจริงเนี่ยไม่มีใครอย่างรู้อนาคตนะคะไม่มีใครสามารถบอกหรือว่าการันตีได้เป๊ะๆว่าเดี๋ยวจะต้องได้เท่านี้เท่านั้นต่อปีนะคะถ้ามาแนวนี้นะคำว่าการันตีผลตอบแทนแบบเท่าๆกันแบบแน่ๆทุกเดือนแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงๆนะคะเพื่อนๆตรงนี้ต้องระวังให้ดีเลยค่ะจุดสังเกตที่2นะคะก็คือจะเป็นการลงทุนที่แปลกใหม่ไม่มีอะไรรับรองนะคะบางครั้งเราเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เคยเจอมาก่อนนะคะก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนตัวเราเนี่ยความรู้น้อยไม่อินเทรนอะไรแบบนี้หรือเปล่าเลยไม่รู้จักนะคะบางทีก็จะมาแนวแบบต่างประเทศเลยนะลงทุนในสิ่งที่ล้ำๆนะคะแล้วก็ข้อมูลการลงทุนเนี่ยไม่ชัดเจนนะพูดคลุมเครือนะคะเวลาจะพูดเนี่ยเขาจะเน้นไปพูดที่ผลตอบแทนเป็นหลักนะเอาง่ายๆก็คือเราเนี่ยไม่รู้ว่าเงินที่เราได้รับนั้นเป็นผลกำไรมาจากการที่เขาเอาเงินเราไปทำอะไรนะคะเขาไม่พูดตรงนั้นนะคะแต่เขาจะเน้นแค่ว่ามันได้ง่ายนะแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจะเน้นที่ตรงนี้นะคะท่านยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นภาพนะคะถ้าใครเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจให้ท่านหน่อยนะอย่างเช่นถ้าเราเนี่ยเอาเงินไปลงทุนในอะไรที่ได้รับการรับรองอย่างเช่นไปซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์อย่างเงี้ยเราก็จะรู้ใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยจะได้เงินจากอะไรนะซื้อหุ้น1ก็คือได้จากเงินปันผลนะคะก็หมายความว่ากิจการหรือว่าหุ้นที่เราซื้อเนี่ยเขาไปดำเนินกิจการเติบโตมีกำไรเอากำไรออกมาแบ่งปันจ่ายให้ผู้ถือหุ้นอันนี้เรียกว่าเงินปันผลนะคะแล้วพอกิจการทำกำไรได้สูงขึ้นมันก็ทำให้หุ้นตัวนั้นเนี่ยมีราคาหุ้นที่สูงขึ้นไปด้วยตรงนี้เราก็ได้กำไรจากส่วนต่างราคาถูกไหมคะหมายความว่าถ้าเราลงในหุ้นในกองทุนเนี่ยเราจะรู้ที่มาที่ไปของเงินว่าเขาเอาเงินเราไปลงทุนในอะไรและเราได้เงินจากอะไรค่ะแต่การลงทุนแนวแชร์ลูกโซ่นะคะจะมีคำนี้มาเสมอก็คือเราไม่ต้องทำอะไรลงทุนอย่างเดียวนะคะแป๊บเดียวก็คืนทุนนะแต่ว่าเราดันไม่รู้ที่มาที่ไปของเงินบริษัทหนึ่งออกมาบอกว่าจะเอาเงินเราระดมทุนไปทำสิ่งนี้แต่เจ้าของบริษัทหรือคนที่ออกมาเชิญชวนเนี่ยไม่เคยพูดถึงสิ่งนั้นเลยพูดแต่ว่าได้กำไรเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วก็บริษัทเนี่ยตรวจสอบไม่ได้นะคะข้อสังเกตอีกหนึ่งข้อนะคะแชร์ลูกโซ่เนี่ยไม่ใช่ว่าเราเอาเงินไปลงปุ๊บแล้วเขาเอาเงินเราไปเลยไม่ใช่นะคะมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะคะเขาจะมีอย่างนี้เพื่อนๆ step แรกเนี่ยเวลาเราให้เงินเขาไปแรกๆเนี่ยเรายังไม่เชื่อถูกไหมคะเรายังไม่เชื่อในบริษัทนี้เราก็ลงน้อยๆไปก่อนนะแต่พอเราลงน้อยเนี่ยเราดันได้คืนนะคะเดือนแรกเราได้คืนเดือนที่2เราได้คืนเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันได้จริงๆนะเดี๋ยวก็ไปลงเพิ่มทีนี้แหละลงก้อนใหญ่ไปกู้ยืมเงินเขามานู่นนี่นั่นทีเนี้ยจะหายไปเลยนะคะแอปพลิเคชันที่ลงทุนก็บินนะสิ่งที่เราไปลงทุนก็บินไปเลยเงินก็ไม่ได้คืนนะคะตรงเนี้ยใครเข้าใจบ้างนะพิมพ์คำว่าเข้าใจนะคะเพราะว่า เขาจะทำให้เราตายใจไม่ใช่ว่าจ่ายปุ๊บแล้วหายไปเลยเพราะว่าตามธรรมดาของคนทุกคนนะคะแรกๆมันยังไม่มีความเชื่อใจหรอกมันก็จะลงด้วยเงินน้อยไปก่อนแต่พอได้ปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยครั้งต่อไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยก้อนใหญ่แล้วอันเนี้ยของจริงนะคะจุดสังเกตที่3นะคะก็คือเน้นโปรโมทเพื่อหาสมาชิกเพิ่มอารมณ์ว่าอยากให้คนเนี่ยมาทำเยอะๆนะคะพอคนมาสมัครเยอะมาทำเยอะเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็จะได้รับเพิ่มมากขึ้นนะคะมีการหาสมาชิกเขาเรียกมาร่วมลงทุนเป็นทอดๆคล้ายๆกับการขายตรงนะคะการขายตรงนี่ไม่ได้ผิดนะมันคือเป็นระบบนะคะเขาจะทำระบบคล้ายๆแบบนั้นมากกว่าการนำเสนอผลงานหรือว่านำเสนอผลิตภัณฑ์ของบริษัทของเขานะคะหรือนำเสนอผลประกอบการของกิจการเรื่องตรงนี้จะเป็นรองนะคะแต่ว่าจะเน้นไปที่หาสมาชิกได้เท่านี้เท่านั้นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้ตรงนี้จะต้องระวังเลยค่ะจุดสังเกตที่4นะคะก็คือจัดอบรมสัมมนาแบบยิ่งใหญ่นะสร้างภาพลักษณ์นะคะหรือว่าสร้างโปรไฟล์ให้ตัวเองเนี่ยดูดีค่ะตรงนี้นะคะก็เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็จะมีการกล่าวอ้างว่าจัดสัมมนาใหญ่โตนะบางทีก็เป็นที่ต่างประเทศนะคะมีภาพมีอะไรทางโซเชียลมีเดียลงมากมายนะคะผู้บริหารเนี่ยก็จะออกสังคมบ่อยนะแต่องค์กรเนี่ยไม่ได้รับการรับรองอย่างถูกต้องนะคะตรงนี้เพื่อนๆจะต้องดูให้ดีอย่าดูแค่ตัวบุคคลนะคะให้ดูไปถึงตัวบริษัทตัวองค์กรนั้นๆว่ามีที่ไหนรับรองบ้างนะยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทการลงทุนจะต้องดูเลยนะคะสำคัญนะกลต.รับรองไหมต้องดูนะคะหรือว่าอยู่ในหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของใครนะคะธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าองค์กรที่ไหนที่ให้การกำกับดูแลนะตรงนี้เราจะต้องเช็คนะคะถ้ามีการอ้างว่าอยู่ระหว่างทางการขอจดทะเบียนหรือว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการรับรองเนี่ยตรงนี้เราจะต้องดูก่อนนะว่าเขาผ่านการรับรองไหมตรงนี้ไม่ต้องรีบไปลงทุนนะคะข้อควรระวังอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะการที่จดทะเบียนบริษัทนะคะเขาบอกว่าบริษัทเขาเนี่ยจดทะเบียนบริษัทมีการออกภาษีหักณที่จ่ายหรือว่า50ทวิได้ท่านจะบอกว่าตรงนี้ไม่ใช่สิ่งที่การันตีว่ามันจะชัวร์นะเพราะว่าเอาจริงๆเอกสารพวกนี้บริษัทที่จดทะเบียนออกได้ทุกบริษัทนะคะแต่ว่าให้เราดูไปที่การรับรองนะว่าบริษัทนี้ถ้าเป็นการเงินการลงทุนอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของใครเปิดมานานหรือยังทำกิจการอะไรแล้วเวลาเขาโปรโมทเนี่ยเขาเน้นโปรโมทในอะไรโปรโมทในผลตอบแทนหรือว่าโปรโมทในผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยตรงนี้สำคัญเป็นหัวใจหลักเลยนะที่เพื่อนๆจะต้องดูให้เป็นนะคะจุดสังเกตข้อที่5นะคะคนชักชวนมักจะเป็นคนใกล้ชิดนะอันนี้ตีเส้นใต้3เส้นเลยนะคะมักจะเป็นคนใกล้ชิดที่เราเชื่อใจนะตรงนี้จะเชียร์ให้เราตัดสินใจลงทุนแบบเร็วๆนะคะยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวจะปิดแล้วนะรีบลงทุนเลยนะคะหรือลงทุนภายในวันนี้พรุ่งนี้จะมีโปรโมชั่นส่วนลดการลงทุนเดี๋ยวไม่ทันนะประมาณนี้เดี๋ยวจะไม่ได้เรทนี้อะไรอย่างนี้นะคะการเร่งเร้าแบบนี้นะจะบอกว่ามันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราบีบรู้สึกว่าเราจะไม่ทันแล้วเราจะพลาดของดีอะไรประมาณนี้ทำให้เราเนี่ยมีเวลาที่คิดไตร่ตรองน้อยนะคะตรงนี้เรามีโอกาสตัดสินใจผิดเพราะว่ามีความโลภมาเป็นตัวนำนะคะมีความโลภแล้วก็ตัดสินใจยังไม่ถี่ถ้วนพูดง่ายๆนะคะ ประกอบกับมีคนชักชวนอีกก็เดี๋ยวไปกันใหญ่นะตรงนี้เพื่อนๆจะต้องระวังนะคะเดี๋ยวนี้นะคะแชร์ลูกโซ่เนี่ยแฝงมาในหลากหลายรูปแบบมากนะคะท่านยกตัวอย่างให้แล้วกันนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านออมเงินออมทองนะที่ไม่ใช่ร้านทองนะคะคำว่าออมทองเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแชร์ลูกโซ่นะถ้าเราออมร้านทองที่น่าเชื่อถืออะไรแบบนี้มันก็คือการทยอยสะสมนะคะแต่ว่าออมเงินออมทองกับใครก็ไม่รู้นะที่เป็นบุคคลธรรมดาตั้งตัวขึ้นมาเนี่ยอันนี้อันตรายนะคะหรือจะเป็นการใช้อัตราการแลกเปลี่ยนนะคะค่าเงินต่างๆนะหรือแม้กระทั่งพวกเหรียญดิจิทัลตรงนี้มาดึงดูดหลอกล่อให้เราเข้าไปร่วมลงทุนก็มีนะคะหรือล้ำกว่านั้นนะมาในรูปแบบสินค้าก็มีนะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตรสินค้าที่เป็นสินค้า IT หรือว่าครีมอะไรแบบนี้นะคะมาให้เราร่วมลงทุนนะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือขายฝันนะคะระดมทุนแบบว่าบริษัทกำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์นะอะไรแบบนี้นะคะคำว่าระดมทุนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆระวังให้ดีนะคะคำนี้นะและสุดท้ายนะคะท่านขอให้แนวทางการป้องกันนะป้องกันตัวเราจากมิจฉาชีพนะคะป้องกันไม่ให้เราเนี่ยโดนแชร์ลูกโซ่หรือว่าการลงทุนแบบปลอมๆแบบนี้มาหลอกเอาเงินในกระเป๋าเรานะคะเราป้องกันได้ด้วย3ข้อนี้ค่ะข้อแรกนะคะก็คือเราไม่ต้องรีบร้อนนะคะไม่ต้องรีบตัดสินใจเวลาเราเนี่ยได้รับข้อมูลอะไรมานะเราต้องเช็คให้ชัวร์หาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะศึกษาที่มาที่ไปของรูปแบบการลงทุนให้ดีนะคะว่าธุรกิจนั้นถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่มีใบอนุญาตในการทำธุรกิจที่ยืนยันเนี่ยมีจริงไหมนะคะให้ดูไปที่ตัวบริษัทอย่าดูตัวบุคคลดูเจ้าของหรือว่าดูแค่ผลตอบแทนนะคะแนวทางป้องกันข้อที่2นะคะก็คือไม่โลภอันนี้สำคัญมากนะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าเห็นแก่ผลตอบแทนสูงๆเพียงอย่างเดียวจนลืมคิดถึงความเป็นไปได้นะคะว่ามันมีแน่หรอเอาเงินไปให้เท่านี้แล้วผลตอบแทนจะสูงขนาดนั้นโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะคะถ้าเป็นอย่างนั้นเขาก็คงไม่ต้องที่จะมาระดมทุนจากเราแล้วเนอะเขาก็คงรวยไปหมดแล้วเอาญาติพี่น้องของเขาไปทำก็ได้นะคะข้อนี้สำคัญนะเพื่อนๆห้ามโลภเลยนะคะข้อที่3ก็คืออย่าไว้ใจใครง่ายๆนะแม้ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวก็ตามนะถ้าฟังดูแล้วรู้สึกไม่ชอบมาพากลรู้สึกว่าเป็นการลงทุนเข้าข่ายที่ท่านบอกมาเราก็ปฏิเสธไปเลยนะคะเพราะว่าเงินอยู่ในมือเราเราเนี่ยเป็นผู้ตัดสินใจนะคะไม่มีใครรักเงินของเราเท่ากับตัวของเราเองฉะนั้นเอาให้มั่นใจก่อนลงทุนจะดีที่สุดค่ะตรงนี้นะคะท่านก็ย้ำมาโดยตลอดว่าการป้องกันเนี่ยง่ายกว่าการแก้ไขนะคะถ้าเราป้องกันเอาไว้ก่อนป้องกันตัวเราเองดีศึกษาให้ชัวร์เงินอยู่ในมือเรานะคะอย่าเพิ่งให้ใครไปลงทุนง่ายๆมันก็ดีกว่าไปตามแก้ไขที่หลังนะถ้าเพื่อนๆละหลวมนะคะแล้วก็รู้สึกว่าคิดน้อยไปในเรื่องเงินบางทีมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่สามารถย้อนเวลาไปได้หลังจากนี้ยังไงคะต่อให้ไปฟ้องร้องตัวเราก็เสียเวลานะขึ้นโรงขึ้นศาลและที่สำคัญก็คือเจ้าของเนี่ยเขาหนีไปไหนตอนไหนแล้วนะคะไม่รู้ว่าฟ้องไปเนี่ยเมื่อไหร่ที่จะได้คืนไม่ใช่ว่าไม่ให้ฟ้องนะฟ้องไปเลยนะคะแต่ว่ามันก็เสียเวลาตัวเราด้วยนะแล้วไม่รู้ว่ามันจะได้คืนเมื่อไหร่ฉะนั้นก็ป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะเอาให้ชัวร์ก่อนที่เราจะลงทุนนะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งแก้ไขปัญหาทีหลังนะคะ และสุดท้ายนะคะเพื่อนๆอย่าเห็นแก่ผลตอบแทนที่สูงนะคะแล้วก็ความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนสูงนะท่องเอาไว้เลยว่าไม่มีจริงนะคะและถ้าเราเริ่มศึกษาข้อมูลนะคะและเราเนี่ยมีความรู้ทางการเงินเพื่อนๆจะรู้ว่าบางทีเนี่ยมันไม่ make sense และเป็นไปไม่ได้นะอย่างการฝากเงินนะท่านยกตัวอย่างนะคะฝากเงินสูงที่สุดนะที่เห็นมาก็ประมาณ 3.5% นี่ก็ถือว่าสูงแล้วเยอะแล้วนะคะแต่ว่าบางทีเนี่ยแชร์ลูกโซ่บอกว่าให้ 30% ต่อเดือนนะเพื่อนๆไม่ใช่ต่อปีถ้าเราเนี่ยมีความรู้ทางการเงินเรารู้แล้วว่าแต่ละแบบได้ผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่แล้วถ้าต่อเดือน 30% เนี่ยใครยังจะกล้าไปลงอีกไหมคะถ้าเป็นคนที่เขาเข้าใจในเรื่องเงินนะตรงนี้นะเราไม่ได้มาแบบตอกย้ำหรือว่าใครนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเรามีความรู้นะคะมันก็จะช่วยให้เราลดความเสี่ยงตรงนี้ไปได้นะคะเพื่อนๆสุดท้ายนะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่าต้องการแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่นะคะก็สามารถติดต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า dsi ก็ได้นะคะสายด่วน 1202 นะหรือว่าเราจะติดต่อกองปราบก็ได้นะคะกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะคะโทรได้ที่เบอร์ 02 237 7535 ค่ะคลิปนี้นะคะทันก็มาแค่นี้นะถือว่าสรุปข้อมูลมาฝากเพื่อนๆกันนะคะใครชอบพิมพ์ชอบกันได้นะที่ใต้คอมเมนต์นะคะแล้วก็ฝากกันกดแชร์ออกไปนะจะได้ไม่ต้องมีใครโดนหลอกหรือว่าไม่มีใครตกเป็นเหยื่ออีกนะคะถ้าเรามีความเข้าใจเหมือนที่ท่านบอกเราดูเป็นนะคะแล้วเราก็ไม่รีบร้อนในการตัดสินใจหาข้อมูลเยอะๆนะคะแล้วก็อย่าเชื่อคนง่ายนะก็จะทำให้ปัญหาแบบนี้มันอาจจะบรรเทาเบาบางลงไปได้นะคะก็ขอมาเป็นอีกหนึ่งเสียงนะที่ทำคลิปอันนี้ออกมาสรุปให้เพราะไม่อยากให้ใครต้องมาสูญเงินนะเงินกว่าจะหามาได้ถูกไหมคะเราทำงานมายากลำบากนะโดนหลอกเอาไปหมดเลยแบบนี้ก็น่าเศร้าใจนะคะช่วยกันแชร์นะแล้วก็ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย